สวัสดีครับ คุยดวงกับซุปเอ็กคลิปนี้ เราจะมาคุยเรื่อง เกณฑ์ตายโหง แต่ก่อนอื่นผมต้องขอบอกก่อนเลยว่า คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชม และฟังนะครับ เกณฑ์กระทิงวัน หรือที่เรียกกันว่าเกณฑ์ตายโหง ผู้ที่ต้องเกณฑ์นี้จะมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้นะครับ เป็นผู้ที่มีดิถีข้างขึ้นหรือข้างแรม ตรงกับเดือนที่เกิด เช่น เกิดข้างขึ้น 5 ค่ำเดือน 5 หรือเกิดข้างแรม 7 ค่ำเดือน 7 ลองสำรวจตัวเองดูนะครับว่า ต้องเกณฑ์ตายโหงนี้หรือไม่ ยังมีต่ออีกนะครับว่า ดิถีข้างขึ้นคือกระทิงตัวผู้ เป็นอสูร เหตุจะเกิดขึ้นตอนกลางวัน ดิถีข้างแรมคือกระทิงตัวเมีย เป็นผีโขมด เหตุจะเกิดขึ้นในตอนกลางคืน เดือนคี่จะตายอย่างโดดเดี่ยว ส่วนเดือนคู่ จะตายหมู่ไม่เหงานะครับ และจะจำแนกการตายโหง ตามวันที่เกิด ดังต่อไปนี้ เกณฑ์กระทิงวันสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ คุณจะตายเพราะสิ่งต่อไปนี้ ตายเพราะเรื่องของศักดิ์ศรี ความทรนงตน ตายเพราะความมักใหญ่ใฝ่สูง และมักจะตายขณะที่ตัวเองกำลังจะรุ่งโรจน์ เกณฑ์กระทิงวัน สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ คุณจะตายเพราะสิ่งเหล่านี้ ตายเพราะหลงเชื่อผู้อื่น ถูกหลอกลวง ตายเพราะความละโมบโลภมาก ตายเพราะขาดความซื่อตรง ตายเพราะเห็นกงจักรเป็นดอกบัว เกณฑ์กระทิงวัน สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร คุณจะตายเพราะสิ่งเหล่านี้ ตายเพราะความอวดเก่ง ตายเพราะความกล้าบ้าบิ่น วู่วามใจร้อน ตายด้วยอาวุธ หรือของมีคม เกณฑ์กระทิงวันสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวัน คุณจะตายเพราะสิ่งเหล่านี้ ตายเพราะความเครียด ตายเพราะการพูดไม่คิด ตายจากการเดินทาง ตายจากการใส่ร้ายคนอื่น จนเป็นภัยมาสู่ตัวเอง เกณฑ์กระทิงวันสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี คุณจะตายเพราะสิ่งเหล่านี้ ตายเพราะขาดศีลธรรม ตายเพราะการกลั่นแกล้งผู้อื่น หลอกลวงผู้อื่นให้หลงเชื่อ เพื่อประโยชน์ส่วนตน ตายในหน้าที่ เกณฑ์กระทิงวัน สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ คุณจะตายเพราะสิ่งเหล่านี้ ตายเพราะกามโลกี ตายเพราะประพฤติลามก ตายเพราะคบชู้แย่งชิงกัน ตายในสถานบันเทิง ตายในโรงแรม เกณฑ์กระทิงวัน สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ คุณจะตายเพราะสิ่งเหล่านี้ ตายเพราะอุบัติเหตุ ตายเพราะอุบัติภัยอันสุดวิสัย ตายเพราะขาดสติ ตายเพราะคำสาบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตายเพราะของแหลมคม เกณฑ์กระทิงวัน สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน คุณจะตายเพราะสิ่งเหล่านี้ ตายเพราะการทุจริต การหักหลังกัน ตายเพราะความไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน ตายในแหล่งอบายมุข บ่อน ซ่อง เป็นอย่างไรบ้างครับ สำหรับเกณฑ์ตายโหง กระผมหวังว่า สมาชิกคุยดวงกับซุปเอ็ก จะไม่ต้องเกณฑ์นี้กันนะครับ เช่นเคยนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม มีคอมเมนต์อะไรที่จะเสนอแนะ เชิญด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ